ไม่เจอกันหลายหลายคลิปเลยนะครับ หลายวันเลย ก็ไม่ได้หายไปไหนครับ ช่วงนี้มีความรู้สึกที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอาการนะครับ เมื่อยเมื่อยล้า เมื่อยล้าจากการเอ่อเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ นะ ภาษาภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่า AI Fatigue นะ AI Fatigue มันคืออะไร คือต้องต้องยอมรับว่าผมว่าสองเดือนหลังมานี่นะฮะเราเราเจอเทคโนโลยี เอ ไอ ที่มันที่มันเปลี่ยนแปลงไปรายวันนะรายวันแล้วมันเยอะมากนะครับ มันเยอะจนจนเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราทำงานใน part ที่เป็นเรื่องของสอน เอ ไอ ใช่ไหมแล้วก็เป็นที่ปรึกษา เอ ไอ อย่างเงี้ยก็แบบเออเราก็ต้องเรียนรู้บ้างนะเราก็ต้องดูว่าเทคโนโลยีมันไปยังไง เครื่องมันไปยังไงนะครับ ก็มันมันอัปเดตเยอะมาก เยอะจนเหนื่อยเลย มัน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 ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าแทนแทนที่เราจะได้มาทำในสิ่งที่ที่เราอยากทำอยากอัดคลิปอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้ทำเลย เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีมาใหม่ๆทุกวันนะครับพอมันออกใหม่ทุกวันเนี่ย ChatGPT ออก โอ สาม โอ สาม Pro ใช่ไหมครับ Claude ออก Sonnet สี่ O Opus สี่ใช่ไหม Gemini ออก วี โอ ทรี โอ้โหทำวิดีโอสวยมากใช่ไหมครับเอออยากรู้ว่ามันเก่งแค่ไหน มันเจ๋งแค่ไหน เจอคลิปเจอข่าวในโซเชียลนี่ก็โหตื่นตาตื่นใจ แล้วก็อยากรู้นะครับ ก็ก็เลยเกิดอาการที่เรียกว่าอ่าเบื่อหน่ายนะเมื่อยเมื่อยล้านะครับ fatigue นะครับ เครียดนะเครียดจากการที่ต้องเรียนรู้เครื่องมือ เอ ไอ ใหม่ๆ ตลอดเวลานะจริงๆก็เลยเออมาหยุดมานั่งคิดนิดนึงนะครับว่าแล้วมันใช่ไหมที่เราจะต้องตามเทคโนโลยีทุกวันขนาดนี้นะฮะก็เลยผมก็หายไปหลายวันเลยเครียดมากเลยว่าเราจะทำยังไงถึงจะเรียนรู้ทันนะครับ อันนี้ก็เลยมานั่งนั่งพิจารณาแล้วก็คิดว่า เออ เอาจริงๆแล้วนะ พวก เอ ไอ พวกนี้มันคือแค่เครื่องมือนะครับ มันคือแค่เครื่องมือ ผมไปฟังพอดแคสต์ช่องหนึ่งมา เป็นเป็นช่องฝรั่งผมจำช่องไม่ได้ว่าช่องไหน เขาพูดว่าเราควรที่จะโฟกัสเรื่อง capabilities over tools หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราควรที่จะโฟกัสที่ความสามารถมากกว่าเครื่องมือที่จะใช้ อืม คือ คือย้อนกลับมานิดนึงว่าตอนเนี้ยนะครับ เอ ไอ เนี่ยที่มันเก่งกว่า เก่งกว่าคนไปแล้วเนี่ยมันมี มันมี มันมีหลายกี่เรื่องแล้วบ้างนะ ตอนนี้ เอ่อ ที่ เอ ไอ เก่งกว่าเราไปแล้วแน่ๆ แซงเราไปแล้วแน่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของการ การอ่านนะครับ เราอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ไปให้มันเนี่ย ห้าร้อย หน้าเนี่ย เนี่ย ลองดูแล้วไม่ถึง สิบ วิ มันสรุปไฟล์ให้เราแหละ เร็วมากนะ อ่านหนังสือเร็วมากนะ เขียนนะ เขียนได้เหมือนกัน บางที บางทีงานเขียนเนี่ยไม่ ไม่ท้อเลยนะครับ เอ ไอ เขียนไปได้เรื่อยๆเลย สนุกเลยนะครับ เขียน เขียนดีกว่าเราด้วยบางทีใช่ไหมครับ งานเขียนเนี่ย เก่งกว่าเราแหละนะครับ งาน งานพวกจำแนกรูปภาพ อืม จดจำใบหน้า เห็นไหม อยู่ในมือถือเราเนี่ย ถ่ายรูปไปเนี่ย โอ้โห มันจัดกลุ่มให้เลยว่าหน้าใครเป็นหน้าใครใช่ไหม อ่า สิ่งของพวกนี้มันจัดให้หมดเลย มัน มัน image recognition มัน มันเก่งนะครับ แล้วก็เริ่มมาทำพวก image generation ใช่ไหม สร้างรูปภาพนะครับ สร้างรูปได้สวยกว่า อ่า บางคนแล้วกันนะ ผมว่าใช้คำว่าสวยกว่า อ่า average ของคนแล้วกัน เพราะว่าผมว่าก็ยังมีบางกลุ่มคนบางคนบางกลุ่มบางอาชีพที่เขาทำภาพได้สวยกว่า สวยมากๆนะครับ อืม เพราะฉะนั้นก็มันก็เก่ง over average ของ ของคนทั่วไปแหละนะ ตอนนี้ก็มาเรื่องของ coding ใช่ไหม เขียนโปรแกรมที่ ที่เริ่มจะมี อ่า หลายๆเครื่องมือและที่ ที่มีคะแนนในการเขียนโค้ดเนี่ย ก็ ก็ถือว่าสูงเลยนะครับ อืม เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเรามานั่งนึกดูเนี่ย เอ้ย เรารู้อยู่แล้วว่าบางเรื่องเนี่ยมันเก่งกว่าเราและนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะปรับตัวใช่ไหมว่า เออ แล้วเรา แล้วเราจะเอาความสามารถพวกเนี้ยมาแก้ปัญหายังไง อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสมากกว่าที่จะมาติดตามว่า เอ้ย พรุ่งนี้ ChatGPT จะอัปเดตอะไร Perplexity จะอัปเดตอะไร Claude จะอัปเดตอะไร Gemini จะมาอัปเดตอะไรนะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าใน ใน ในฟีดของผมเนี่ยมันมีแต่เรื่องพวกนี้ไปหมดเลย อ่า มัน มัน มันทำให้เราหลุดโฟกัสไปว่า เออ แล้วเราจะเอา เอ ไอ มาแก้ปัญหาธุรกิจยังไง มาช่วยธุรกิจเราได้ยังไง เราจะเอา เอ ไอ มาช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ยังไง ใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่ สิ่งที่เรา สิ่งที่ สิ่งที่ตัวผมเองแล้วกัน ผมมา lost focus ตรงนี้ไปนะ ก็สองเดือนเลยแหละ หายไปเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าจะกลับมาเน้นเรื่องการใช้ความสามารถของ เอ ไอ ในการแก้ปัญหา มากกว่าที่จะมานั่งรีวิว tool และ tool นี้มันทำได้อย่างนี้ tool นี้มันทำได้อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นช่องผมก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะมาโฟกัสเรื่องการ การแก้ปัญหา pain point นะครับ เรื่องต่างๆที่ ที่คิดว่ามัน มันน่าจะเป็นประโยชน์นะ ในการ ในการทำงานนะครับ ในการทำธุรกิจ แล้วก็การ การเรียนนะ พวกนี้ก็คิดว่าน่าจะมาช่วยโฟกัสตรงนี้ดีกว่า อืม Capabilities over tool นะครับ เน้นที่ความสามารถมากกว่าเครื่องมือ เน้นที่ pain point นะหรือปัญหานะครับ มากกว่าเทคโนโลยีนะเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เครื่องมือ เอ ไอ ทุกตัวครับ แต่ถ้าเรารู้ว่าเรามีปัญหาอะไร แล้วเราก็แก้ให้มันถูกจุด อันนี้ผมว่าสำคัญมากกว่ากว่าที่จะกว่าที่จะเรียนรู้เครื่องมือทุกตัว ถ้าคุณยอดขายหาย คุณก็ต้องย้อนกลับมาดูแล้วว่า เอ้ย ที่ยอดขายมันหายเนี่ย สต็อกเราดีไหมอ่า มันเพียงพอไหมสินค้าเราเพียงพอขายหรือเปล่า ลูกค้าเรายังโอเคอยู่หรือเปล่าใช่ไหมลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำไหมค้าใหม่เป็นยังไงใช่ไหมครับ ราคาสินค้าเราเป็นยังไง เราขายถูกเกินไปหรือขายแพงกว่าคู่แข่ง พวกนี้มันคือมันคือ ผมว่ามันคือสิ่งที่เราควรจะโฟกัส มากกว่าที่จะมาโฟกัสเรื่องเทคโนโลยี อืม เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ผมว่ามันมันไม่มีเครื่องมือที่ดีที่สุดในโลกนะ มันมีแต่เครื่องมือที่เราใช้แล้วมันแก้ปัญหาเราได้ อืม อันไหนที่วิเคราะห์ข้อมูลแล้ว automate บอกเราได้ทุกเช้า อันไหนที่ช่วยตามงานนะครับ ช่วยช่วยดูว่าเอ้ยเรา loss อะไรบางอย่างไปหรือเปล่า ช่วย track งานบางอย่างให้เรา อ่า หรือเอ้ยช่วยดูสต็อก ช่วยดูให้หน่อย ประเมินว่าสต็อกเรายังโอเคอยู่ไหมราคาสินค้าของเราเนี่ยยังยังอยู่ถือว่าแข่งขันได้หรือเปล่า อืม ลูกค้าเราเป็นยังไงบ้างสุขภาพของลูกค้าเราเป็นยังไง สุขภาพไม่ใช่ลูกค้าเป็นเบาหวานหรือแบบความดันนะไม่ใช่นะ สุขภาพของของลูกค้ามัน customer health เนี่ยมันหมายถึง ลูกค้าของเราเนี่ยเขายังจงรักภักดีกับเราอยู่หรือเปล่านะเขายังซื้อสินค้ากับเราอยู่ไหมนะครับ แล้วก็เขาเขาไปซื้อสินค้าคู่แข่งเราหรือยังนะครับ อันนี้คือเบสิกเลยของการทำธุรกิจใช่ไหม customer นะครับ ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวเราอาจจะเอ่อไม่ได้โฟกัสเรื่องเครื่องมือนะครับ เราจะโฟกัสเรื่อง เออ อย่างวันเนี้ยมีโจทย์เรื่องนี้มา จะใช้ เอ ไอ แก้ปัญหายังไง อ่า ผมว่าช่องช่องนี้อาจจะช่องของ Data-Espresso นะครับ ก็คงจะเปลี่ยนแนวทางไปนิดนึงว่าเราจะโฟกัสไปที่การแก้ปัญหานะ ไปที่ตัวอย่างในการเอาเครื่องมือนะครับ มาใช้ในการแก้ปัญหามากกว่าที่จะแนะนำว่าเครื่องมือนี้มันมีอะไรใหม่ ผมเนี่ยเสียเวลากับเรื่องนี้ไปไปค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยในในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา แล้วรู้สึกว่ามันมันทำให้ช่องของ Data-Espresso เนี่ยดูมันดูมันดูไม่มีตัวตนไม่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 เป็น Data แบบไม่เป็น Data-Espresso เหมือนเดิมเนาะก็เลยจะจะคิดว่าจะกลับมาทำคอนเทนต์ในแนวเดิมที่เออ เราอยากจะขายของได้มากขึ้น เราควรจะโฟกัสเรื่องอะไร ใช่ไหม เราอยากที่จะทำกำไรมากขึ้น ลดค่าใช้จ่าย เราควรจะแก้ปัญหายังไง เออ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางในช่องของ Data-Espresso นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันบ่อยขึ้นนะ ผมว่าน่าจะกลับมาทำช่องนะครับ ให้ได้นะ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับ ได้ ได้ เอ่อ ได้มีตัวอย่างแล้วกัน ว่า ว่าเราจะนำเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ย ความสามารถของมันนะ ไม่ใช่เครื่องมือ เราจะความสามารถของมันเนี่ยมาปรับนะครับ ให้เข้ากับธุรกิจของเราได้ยังไง มาปรับเข้ากับการทำงานของเราให้มันดีขึ้นได้ยังไงนะ อันนี้ผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่องแนวทางของช่อง Data-Espresso นะครับ ที่ผ่านมามัน มัน มัน lost focus ไปโฟกัสเรื่องเครื่องมือ ไปโฟกัสเรื่อง เอ่อ เทคโนโลยีมากเกินไป มันเลยทำให้เนื้อหาที่ออกมามันค่อนข้าง เอ่อ ติดตามเข้าใจยากนิดนึงเนาะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็คงจะมาคุยกันเรื่องของการ การ เอ่อ วิเคราะห์ข้อมูลนะ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลยังไงให้มัน ให้มันได้ช่วยเราประหยัดเวลานะครับ ช่วย ช่วยเราลดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูลนะ ให้ เอ ไอ มาช่วย ช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลนะ อืม คิดว่าเครื่องมือเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่า เท่ากับพวกเรื่อง เอ่อ วิธีการหลักการและนะครับ อืม น่าจะเป็นแนวทางของช่องประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะ อาจารย์อาร์ตี้ <laughs> ไม่เรียกอาจารย์ดีกว่า พี่อาร์ตี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ช่วงนี้ก็ เอิ่ม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ก็อย่าดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ ก็อย่าเป็นเหมือนผม อืม ที่มีเขาเรียกว่าอาการเหนื่อยล้าแล้วก็เครียดนะครับ กับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก อืม เร็วมาก ก็ถ้า ถ้าแนะนำคือ เอ้ย มันไม่ต้องเรียนรู้เลยเหรอ มันไม่ต้องดูข่าวเลยเหรอ ผมว่ารู้ไว้ก็ได้ แต่มันไม่ใช่แบบว่าไปโฟกัสกับมันมาก เพราะว่าจริงๆแล้วคือ ถ้าจะให้ดีก็คือ อาจจะสักเดือนหนึ่ง หรือ หรือสักสอง ผมว่าเดือนหนึ่งอะ สักเดือนหนึ่งเนี่ย เราก็ค่อยมาดูว่า เออ เราจำเป็นต้องย้ายเครื่องมือย้ายค่ายไหม เห็นไหม ตอน ตอน ChatGPT Codex ออก ออกมาเนี่ย เอ้ย อยากลองว่ะ อยากย้ายค่ายไปสมัคร ChatGPT Pro เจ็ดพัน บาทนะ กลายเป็นว่า อ่ะ ใช้ไปสักพักหนึ่งปุ๊บ อ่ะ Claude สี่ Claude สี่ ออก Claude Code Claude Code Update ต้องเป็น Claude เอ่อ Plan ที่เป็น Max เท่านั้น ถึงจะใช้ได้ ได้ จัด Subscribe เลยเดือนละร้อยเหรียญ เพื่ออยากจะรู้ว่า Claude Code มันทำได้ไหม ผ่านไปสองสัปดาห์ ไอไอไอพวกเนี้ย Codex กับไอไอ Claude Code เนี่ย ไอไอเดือนละเจ็ดร้อยก็ใช้ได้ <laughs> ผมก็เสียตังค์เลยโดยใช่ว่าเลย เนี่ยมันก็เลยเครียดนะผมว่าเราเราไม่ต้องตามเทคโนโลยี ผมเอาเป็นว่าผมแล้วกัน ผมคงจะไม่ได้ตามเทคโนโลยีอาทีขนาดนั้นแหละนะครับ แล้วก็คงสังเกตและเฝ้ามอง แล้วก็เออดูว่ามันมีเครื่องมือไหนที่ที่เราเอามาใช้แล้วมันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าไม่ไม่ติดเรื่องของ vendor lock-in เนาะอืมอันนี้ปัญหาเลยก็คือถ้าเราใช้เครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งไปนานๆแล้วเนี่ย ในอนาคตเนี่ย ถ้าเขาจะขึ้นราคา หรือหรือขึ้นขึ้นค่า license เนี่ย ถ้าเราใช้ของเขาไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้มีแผนสำรองเนี่ย เราก็ต้องยอมจ่ายนะเออบางที่ก็โหมันมันยอมจ่ายบวกมาเรื่อยๆเดือนปีละสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์บวกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ถือว่ามัน อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ vendor lock-in นะครับเหมือนทุกวันนี้เราใช้ใช้ ChatGPT เงี้ยทุกอย่างเราไปผูกกับเขาหมดแล้วนะครับ ไฟล์งานทุกอย่างนั่นนู่นนี่ที่เราอัปโหลดขึ้นไปเนี่ย เอกสารต่างๆ เนี่ยนั่นแหละเขาพยายามที่จะให้เราผูกติดกับกับตัวแพลตฟอร์มของเขานะครับอืม infrastructure ของเขาใช่ไหมอันนั้นคือสิ่งที่ที่น่ากลัวนะ เพราะว่าสงครามนี่ผมว่าสงคราม AI นะ winner take all จริงนะอืม ตอนนี้ก็แข่งกันหนักเลยใช่ไหมก็มีสามค่ายหลักๆนะ ก็มีอ่า ChatGPT ใช่ไหมครับ มีมี Gemini แล้วก็มี Claude ใช่ไหมอืม แต่ละเจ้าก็ก็มีแนวลึกที่แตกต่างกันไป แต่ดูตอนนี้ก็คือดูเหมือน Google เนี่ยจะได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขา แต่การที่ Google เนี่ยยอมที่จะหั่นเนื้อตัวเองนะ เฉือนเนื้อตัวเองเลยนะ เพราะว่าพอเขาเอาตัว Search Overview มาใช้เนี่ย มันทำให้ธุรกิจโฆษณานะครับ ธุรกิจ เอส อี โอ เนี่ย มันมันมันได้รับผลกระทบโดยตรงนะ อืม ก็คือแทนที่คนจะต้องเข้าไปอ่านเนื้อหาในเว็บไซต์เนี่ยกลายเป็นว่าเขา summary สรุปมาให้เลย คล้ายๆกับ Search ต่างๆ ตาม AI แน่นอนอันเนี้ยผมว่ามันเป็นการเดิมพัน เป็นเป็นการเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่ของของ Google เลยนะเออดูแล้วกันว่าเขาเขาจะเฉือนเนื้อตัวที่เป็นพวกแบบค่าโฆษณา Google เอ ซี เอ็ม ของตัวเองมายังไง อืม อันนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าอีกสักสามเดือนข้างหน้าเนี่ย ถ้าถ้าเรากลับมาอัปเดตกันอีกทีเนี่ยนะครับ เราก็คงจะมารู้กันแล้วว่า เอ้ย มันเป็นยังไงใช่ไหมเออนะก็ฝากไว้นะครับ AI Fatigue นะ มันคือความเครียดนะครับ ความเครียดจากจากจากเรื่อง AI ใช่ไหมโอ้ยเห็นคนทำคลิปใช่ไหมเซลฟี่ด้วย Veo สามนะ ช่องนั้นช่องนี้แป๊บเดียวได้ได้ล้านวิว เราก็อยากทำบ้างใช่ไหม อันเนี้ย อันเนี้ยคือคือผมว่า เออแล้วแล้วถ้าถ้าถ้าได้แล้วเอาต้องถามกลับ ถ้าได้ล้านวิวแล้วจะไปทำไงต่อ ขายขายขายให้คนมาปักตะกร้าอย่างเงี้ยแล้วไงต่อ affiliate อย่างเงี้ยคือมันมันต้องมันต้องมันต้องคิดให้มันครบรอบด้านด้วยเนาะอืมอืมอ่ะโอเค วันนี้ก็คงคุยกันสบายๆนะครับ อัปเดตแค่นี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่องอ่า Data-Espresso ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็คงมามาคุยแบบนี้กันอีกนะอ่าไว้ไว้คุยกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ